មើលច្បាស់ហើយនេះអត់បានណាអានេះអត់បានទេអត់មានធ្វើអញ្ចឹង ไม่ได้ ថយក្រោយឲ្យឆ្ងាយតិចមកបាទមើលអត់មានទេម៉េចចែងមិញណាហុញនិយាយស្ដាប់គ្នាអត់បាន។
เป็นข่าวที่ทำให้สะเทือนใจใครหลายๆคนค่ะ จากกรณีชุดลาดตระเวนของกองร้อยทหารพรานที่ สองสามศูนย์สอง ได้เกิดเหตุเหยียบกับระเบิดบริเวณพิกัด ดับเบิลยู เอ สองสองศูนย์แปดหกหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ค่ะที่เคยเป็นสมรภูมิสู้รบในอดีต ทำให้มีทหารได้รับบาดเจ็บถึง สาม นาย โดยหนึ่งในนั้นค่ะคือพลทหารธนพัฒน์ หุยวันหรือชานนท์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวบ้านตาตุมตำบลห้วยใต้อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษได้รับบาดเจ็บสาหัสขาข้างซ้ายขาดค่ะ โดยทางครอบครัวของพลทหารธนพัฒน์ค่ะบอกว่าพลทหารธนพัฒน์เนี่ยเป็นคนมีจิตอาสาชอบช่วยเหลือชุมชน และเป็นเสาหลักของบ้าน อีกทั้งเนี่ยพลทหารธนพัฒน์ค่ะ ยังสมัครเป็นทหารด้วยความสมัครใจ และก่อนเข้ารับราชการยังได้บวชเพื่อความเป็นสิริมงคลขณะปฏิบัติหน้าที่ ยังทำงานเป็นล่ามภาษากัมพูชาให้กับกองทัพด้วยค่ะ โดยครอบครัวค่ะยังเผยอีกว่าเพียงหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุค่ะ ทางพลทหารธนพัฒน์เนี่ยมีการโทรมาโอนเงินให้คุณแม่ค่ะ เพื่อสร้างห้องใหม่ที่บ้าน ซึ่งคุณแม่ก็เริ่มลงมือทำแล้ว แต่ยังไม่ทันได้ขึ้นผนังก็เจอเหตุสลดก่อนค่ะ ด้านพลทหารธนพัฒน์ค่ะ ก็ได้มีการเปิดใจค่ะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เหยียบกับระเบิดที่เนิน สี่แปดหนึ่ง ช่องบก จนต้องสูญเสียขาข้างซ้ายไปค่ะ ซึ่งพลทหารธนพัฒน์เนี่ยได้เล่านาทีเกิดเหตุว่าตนเองค่ะได้เดินลาดตระเวนกลับฐานใกล้ต้นพญาสันตบัน ระเบิดที่ตนเหยียบคาดว่าเป็นพลาสติกค่ะ เพราะว่าทหารช่างตรวจหาไม่เจอ วินาทีตอนเหยียบค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีสติครบ แต่พอระเบิดปุ๊บรู้สึกร้อนเป็นไฟอยู่ที่ขาเหมือนไฟลุกเลยค่ะ และพบว่าขาขาดค่ะ เพื่อนทหารที่มาด้วยกันเนี่ยสลบค่ะ ตนเองเนี่ยจึงต้องไปปลุกเขาค่ะ ให้ลากตนเองออกจากจุดเกิดเหตุด้วย ซึ่งพอเห็นค่ะว่าขาตัวเองขาดเนี่ยเขาก็บอกกับตัวเองค่ะว่าหมดอนาคตแล้วแต่ไม่เป็นไรการมาเป็นทหารในครั้งนี้ผมสมัครใจมาเอง พร้อมสละแล้วเพื่อแผ่นดิน ซึ่งต้องบอกว่าจากคำพูดของพลทหารธนพัฒน์เนี่ยทำให้ใครหลายๆคนถึงกับน้ำตาไหลไปตามๆกันเลยค่ะ ทั้งนี้ค่ะมีรายงานข่าวจากกองทัพภาคที่สองเปิดเผยว่าพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้สั่งการให้ฝ่ายกำลังพลกองทัพภาคที่สองได้ตรวจสิทธิของข้าราชการทหารในการปฏิบัติราชการสนาม และให้ดำเนินการปูนบำเหน็จแก่พลทหารธนพัฒน์ หุยวันสูงสุดเพราะเป็นการปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องอธิปไตยในการออกลาดตระเวนและเหยียบกับระเบิดที่เนิน สี่แปดหนึ่ง วันนี้ค่ะ โดยทางด้านพลทหารธนพัฒน์ค่ะจะได้รับการปูนบำเหน็จเลื่อนชั้นเป็นสิบเอกหลังจากรักตัวเสร็จสิ้นค่ะ ปลดเหตุสูญเสียจากการรบจะได้รับบำนาญเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ซึ่งเมื่อรวมกับเงินรายเดือนจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆแล้วเนี่ยคาดว่าจะได้รับเงินอยู่ที่ สอ หมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ และได้รับเงินก้อนค่ะจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ รวมประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณค่ะ ขณะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ทางด้านพระเอกตลอดกาลค่ะ อย่างคุณหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์เองก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพค่ะของพลทหารธนพัฒน์หลังจากที่เกิดเหตุสูญเสียขาข้างซ้ายไป โดยทางด้านคุณหนุ่ม ศรรามค่ะมีการเขียนข้อความให้กำลังใจค่ะว่าพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องพลทหารธนพัฒน์และเพื่อนทหารอีกสองนายรวมไปถึงครอบครัวนะครับที่ต้องสูญเสียขาเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติไทยอย่าได้หวังในน้ำใจจากผู้นำหรือทางภาครัฐเลยเพราะไม่มีเพราะเขาอยู่คนละข้างกับเราจะต้องให้สูญเสียอีกเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอคงจะมีแต่พวกเราพี่น้องทหารที่คอยเป็นกำลังใจและเห็นใจสุดท้ายกระผมสิบตรีศรรามเทพพิทักษ์กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ผลัด หนึ่งทับสี่สาม ขอเป็นกำลังใจให้ท่านแม่ทัพภาคที่สองและกำลังพลทุกนายพ่อแม่พี่น้องทุกครอบครัวที่แนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะด้วยความเคารพครับผมไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขีทหารพระราชาทหารไทยซึ่งก็ต้องบอกว่าค่ะจากข้อความดังกล่าวของคุณหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์เองก็มีทางด้านแฟนคลับแล้วก็ประชาชนชาวไทยเนี่ยเข้ามาร่วมให้กำลังใจพลทหารธนพัฒน์กันเป็นจำนวนมากค่ะทางนี้ค่ะทางด้านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลค่ะเพื่อเยี่ยมสามทหารค่ะที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวและก็มีการโพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความค่ะว่าวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีให้เป็นตัวแทนร่วมคณะกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางไปยังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจทหารทั้งสามนายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เหยียบกับระเบิดในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนพร้อมมอบสิ่งของจำเป็นให้กับกำลังพลในพื้นที่ขอส่งกำลังใจอย่างสุดหัวใจถึงพลทหารธนพัฒน์ หุยวัน สิบเอกปฏิพัฒน์ศรีลาศักดิ์และพลทหารณัฐวุฒิศรีเข้มที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญและเสียสละซึ่งเป็นสิ่งที่เราคนไทยต้องยกย่องเป็นแบบอย่างโดยที่ทุกท่านได้รับกำลังใจอย่างดีจากครอบครัวและรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรับใช้ชาติดิฉันขอแสดงความเคารพนับถือในความเสียสละที่มีต่อประเทศชาติของกำลังพลทหารทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนอยู่ในขณะนี้ตลอดจนได้ทราบว่าทางกระทรวงกลาโหมกำลังเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมถึงเก็บกู้กับระเบิดในพื้นที่อย่างเร่งด่วนที่สำคัญจะมีมาตรการเยียวยาให้กับผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้อย่างเต็มที่ที่ผ่านมารัฐบาลและกองทัพได้ดำเนินการทุกอย่างด้วยความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ในการดูแลความปลอดภัยของกำลังพลและพี่น้องประชาชนและรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของประเทศเพื่อให้พื้นที่ชายแดนกลับคืนสู่ความสงบและปลอดภัยโดยเร็วที่สุดค่ะขอส่งกำลังใจให้กับกำลังพลทุกๆท่านค่ะ
មើលច្បាស់ហើយនេះអត់បានទេអានេះអត់បានទេអត់មានធ្វើយ៉ាង
ไม่ได้
ថយក្រោយឲ្យឆ្ងាយតិចមក។
โอเค
បាទមើលអត់មានមកចែកមិញណាហុញ
โอเคโอเค
និយាយស្ដាប់គ្នាអត់បានឯងហ្នឹង
ได้ จานี้นะ
មើលមើលហើយ
โอเค อ่าเนี่ยมาเดินตรงนี้บางบางโยรึงลังจะบ้านนะ
បាទ
โยรึงลัง
ឡើងមកគេអង្គុយនឹងបាន
អង្គុយនេះឯង
អង្គុយនេះហើយ
អង្គុយនេះតែខាងបងនោះ
បាទក្នុងទៅមានណាគេខត់
มามาបាទដើរទៅអត់មានថា
អត់មានបញ្ហាទេគេឲ្យទៅទៅ
អូអត់មាន
បាទហើយមកមកមកគេនេះហ៎
โอเค
ដើរដើរទៅចុះ
នេះមកធ្វើនេះគេឲ្យទៅទៅមានណាគេខត់បាទ
ปืนลงเอาปืนลงเอาอยู่อยู่พื้นจอสันมันมีลุยตี
เอาปืนไม่นะ
ปัญหาตีអត់មានปัญหาตี
នេះមើលមកវាហើយអាហ្នឹង
บอกเขา
បាទ
เฮ้ยเฮ้ยนาทีละนาทีละ
ផឹងចុយណៃឡើយហ្នឹង
បាទអត់មានបញ្ហាទេ
បាទ
មកដល់ដើរចោលទៅក្រោម
មើលហើយអត់មានណារករឿងទេ
ខាងនោះ
เราเรื่องមុនអាខាងនោះចូលទៅចេះ
โอเค
បាទ
โอเค
រួយยังไงใครขอแบบนี้ទេគ្នាអត់មានបញ្ហា
ចុយ
ปืนมันจะไม่มีปัญหา
ปืน
ปืนปืนไม่มีปัญหา
มือมือ
เออได้ได้
អត់មានមិនវាហ្នឹងឯងអ្នករុញនិយាយឯងឃើញគ្នាអញតិចហ្នឹងឯងមិនអាគ្នាច្រើនហើយមិនតិចទេ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์